สวัสดีค่ะ มาพบกับรวมรถมือสอง jk นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาชมรถเก๋งมือสองราคาประหยัดด้วยกันค่ะ คันนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Soluna ปี เก้าเจ็ด ค่ะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ รถขับขี่ดีนะคะ ภาษีพรบพึ่งขาดค่ะทุกท่าน แอร์เย็น สภาพตามรูปนี้เลยนะคะ ดูรูปรถเบื้องต้นเพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวรถแม้จะมีอายุหน่อยนะคะ แต่ยังสามารถใช้งานขับขี่กันได้ปกติค่ะทุกท่าน นั่งสบายเดินทางไปได้นะคะ ตัวรถนะคะ ตัวสีภายนอกค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานค่ะ ราคารถยนต์คันนี้มาเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ รถอยู่แถววัดตาก้อง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ เน้นสอบถามกับผู้ขายโดยตรงค่ะ และนัดหมายเข้าชมตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ อยากให้ไปเห็นรถตัวจริงกันก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ